ไม่ได้กินจ้อย ไม่ได้กินปลาดุกจ้อย
เข้าป้าเราไม่ได้กินแล้วบัดนี้ฮะไม่เห็นแล้วบัดนี้ อุ้ย
เรื่องนี้ผมจะไม่ยุ่งนะครับปล่อยให้เป็นเรื่องยายกับหลานนะครับนี่คือชีวิตประจำวันแต่ละวันเฮ้ยอย่ายุ่งกับปลา อย่ายุ่งกับปลา ทุกตัวอย่ายุ่งกับปลา ไปดูแลคุก ไปดูในคุก ครับ ยัง ได้แล้วปะโอ้ยายกับแข้งขาพอดีอยู่ ลืม
โอ้ยปวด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  ไปย่างเราไปปวดวัดอยู่นี่
เอายังเอาปลา
เอามา โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาปวดมาเดียวไทยบัดนี้ ไปล่ะ
เหตุการณ์ที่เป็นเหตุการณ์จริงๆคนในภาพจะแม่นมึงมึนกันเนาะพูดอะแม่แล้วต่ำดักแล้ว
หมดแล้ว หมดแล้ว
จะ
หมดต้องไปเนี่ย
ไม่มีการช่วยยายนะครับเราจะปล่อยเป็
หมดแล้ว
น ให้ยายทำของยายครับเราจะไม่มีการช่วยครับเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นปลาดุกนะครับผม
มันบ่มีผู้ใดอยู่
แต่ละมือครับย่าจะอยู่น้ำหมานี่ครับผมใช้เบิ้งว่าย่ายุงไหนยุงทีละครับแต่ละมือ มันลักไป เจ้าเก็บตัวนี้เขากันเจ้าเก็บเขากันนั่นแบบตัวนี้แมวแล่ไป
ยังไง
เดี๋ยว
เอาเหนียวย่ายตีพวกนี้ ของบ้านไปแล้วเหรอแม่
ฮะ
คุณน่ะ เอ๊ะไหนมานี่
ยังเขาปลา
มันเข้าไปในเลย เอ๊ะไหนมานี่
บักกันเหนียว
มันเอาไปง่ายไปพ่อ
แม่มาโพนี่แม่ ไปขึ้นแล้ว มันแรงกลับขึ้น
อะไรนะพ่อ
มันอยู่อะไรมันอยู่แต่
เอ๊ะไหนมานี่
นั่นมันอยู่แต่ มันอยู่แต่ดิมันอยู่แต่แอร์อยู่แต่แอร์ดิ เจ้าลุงขึ้นมึนแท้ แต่ซองไฟอย่างนี้เจ้าก็เปิดแฟลชแหม
ไอ้บ่เปลี่ยน
ไม่ดีไม่ดี เปิดแฟลชเดี๋ยวมาเอาไปดูมาดิไปยังน้ำ
กูก็เลยเมีย
ออกกำลังกายแล้ว
มันติดจิตปากเนี่ย มันก็มันติดปากนี่นี่ว่ามันติดปากแล้วนี่
ตรวจปากกันบ่
นั่นน่ะคันใส่มันบ่ปล่อยแท้ๆ
<laughs> มาดูตรวจปากกันวะ
ปวดมันขึ้นละบัดนี้คันมันก็มันติดอีดี นั่นน่ะมันก็ปล่อยเอา
จากแล้ว มาดูตรวจปากกันบ่
ติดปากแท้ๆเลย
มานี่มาให้พ่อดูให้มา
เนี่ย
มาข้าเจ้ามันย่อมใจลูกมันลูกมันมึนหลาย
เดี๋ยวแล้ว ว่าสิป่าสิลงคว้าง
ว่าไงยายว่าไงโอ้โหสวัสดียายเพิ่งเจอกันนะเนี่ย โอ้บักคานี่มึงมึนได้ไผ มึงได้พ่อล่ะ
มึงแน่เว้ย
มึนได้ไผเนาะมึงนี่นะมึนคักมึนแน่
เมื่อยเมื่อยเมื่อย
อ๋อมึงคือไผเนาะดื้อดื้อคักดื้อแน่เนาะบ่ดูจักอย่างเลย
ไหนมาดูซิมาดูก่อน
จับมันแม่
มานี่ ว่ามันจะดิ้นบ่เนาะอันนี้ก่อนเอานั่น
ย่างต่ำ <laughs> บ่แม่นปลาดุกต่ำตอดปากมึงบ่บักเนี่ย
ปลาดุกตอดปลาดุก
ไม่รู้เหมือนกันยาย วินเวียนศีรษะข้าจะเป็นลมยายยังไม่จับอ่ะ
ปลาดุกตอดบ่ บวชนะมึงนะก็ตอดอ่ะนะ
มันหูจักห้องมาเป็นมา บ่ปลาดุกไม่งอดตอดมันอีกเหรอ
ตอดบ่
บ่น่าตอดดอก
โอ้บ่ตอดจ้ะ
<laughs> มึนคือเก่านี่ หาปลาดุกนี่
บ่ตอดบ่ตอด
โอ้ยมึนแม่อีสานสิรักแม่ แม่อีสานมันสิรักของ
มันเป็นจังไดกันก่อนฮะ เป็นจังไดซูนี่
โอ้ หมาห้าคนกับยายหนึ่งตัวเอ้ยยายอย่างหนึ่งคนกับหมาห้าตัวนะครับผม <laughs> ก็ข่อยเมื่อยแท่น
เป็นจังไดก่อน ฮะ เดี๋ยวว่ามันบ่ตอดเด้ ธรรมดามันตอดมันต้อง นั่นแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มึนโคตร
ปลาสี่ตัวแปลว่าซื้อมากกับบ่รู้ว่ามันจักตัวนะเห็นสามตัว คุณน่ะ บ่ทันได้ตายจักตัวดอก
แล้วตัวป่าได้ปะเนี่ย
โอ้ยกูก็เงิดเว้ยดื้อโพดดื้อโพดเลย ยายจะทำน้ำปลาหวาน
จะมันไม่ดื้อครับ
โอ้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 
ว่ากันง่ายกันพอดีคุยกันไปแล้ว แม่มันลุกออกมาเลยแม่ ว่าไงแม่ลูก